สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Hellraiser บิดเปิดผีภาค ห้า โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพัน นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปนี้แล้วไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอยเพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกอดถังป๊อปคอร์นให้แน่นแล้วตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังจะเปิดมาที่โจเซฟ ซึ่งเขากำลังเล่นหมากรุกกินตังกับครูสอนบาสอยู่ โจเซฟเขาเป็นตำรวจนะครับ แต่ไอหมอนี่มันเป็นตำรวจน้ำเสียแบบน้ำเน่าเลยเหล้ายาผู้หญิงพี่แกเอาหมด ก่อนจะออกไปทำงานมันก็ได้สูดยาเพิ่มพลังไปหนึ่งที จากนั้นมันก็มาทำงานกับเพื่อนที่มีชื่อว่าโทนี่ และเคสแรกที่เจอวันนี้ก็เป็นศพของชายที่ตายอยู่ท่ามกลางห้องเหมือนกำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง พอเช็คดูบัตรประจำตัวแล้วชายคนนี้มีชื่อว่าเจโช เป็นเพื่อนสมัยเด็กที่เคยโดนโจเซฟบูลลี่อย่างหนักนะครับ จนขนาดที่เจโชต้องย้ายออกจากโรงเรียนไปเลยทีเดียว มาเจอกันอีกทีก็ไปหวันซะแล้ว โจเซฟก็เดินตรวจสอบไปเรื่อยๆนะครับ จนเตะตาเข้ากับเชิงเทียนอันหนึ่งที่มีรูปร่างประหลาด เพราะมันมีกล่องปริศนาเป็นฐาน แถมยังมีนิ้วของคนฝังอยู่ในแท่งเทียนอีกต่างหาก พอกลับมาโจเซฟก็แอบขโมยเงินในกระเป๋าหลักฐาน แล้วมันก็แก้ไขเลขให้เหลือแค่หนึ่งร้อยดอลลาร์ พี่แกเอาสุดจริงๆ แถมยังขโมยกล่องปริศนาติดมือไปอีกต่างหาก จากนั้นมันก็กลับมาหาลูกเมียที่บ้าน ดูจากท่าทางของเมียแล้วเหมือนขาดการทำการบ้านจากโจเซฟมานานนะครับ อาการมันออก แต่โจเซฟก็เลือกที่จะเมินเธอและออกไปซื้อกินซะอย่างนั้น โดยคนที่โจเซฟซื้อมาเธอมีชื่อว่าเดฟฟี่ ก่อนจะเริ่มซี่กันทั้งสองก็โดบยาเพื่อเป็นอรรถรส พอเสร็จกิจแล้วเดฟฟี่ก็หลับ ส่วนโจเซฟมันก็นั่งสนรูปกล่องเล่นในห้องน้ำ จนกล่องมันเปิดออกแล้วเขาก็โผล่มาอีกที่ในห้องนอนของเด็ก พอเดินออกมาก็เจอกับ Cenobite ที่มีชื่อว่าไวเออร์ทวิน เป็น Cenobite สาวฝาแฝดนะครับ ทั้งสองก็มาลูบๆคลำๆโจเซฟไปถึงใต้ผิวหนังเลยทีเดียว ดูจากหน้าตาของมันแล้วไม่รู้ว่ามันเจ็บหรือมันฟินกันแน่ จากนั้นมันก็มีเสียงเด็กขอความช่วยเหลือ โจเซฟมันเลยได้สติแล้ววิ่งลงบันไดมา แต่มันก็โดนดักโดย Cenobite อีกตัวที่มีชื่อเรียกว่าทอโซ่ โจเซฟที่ไม่มีทางไปพี่แกเลยตัดสินใจกระโดดลงมาจากบันไดแบบจาพนม ตกลงมากระแทกโต๊ะและนอนจุกอยู่แป๊บหนึ่ง พอเปิดประตูออกมาก็เจอ pinhead ที่ดักอยู่กระชากหน้าแหก จากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นในห้องน้ำพร้อมกับกล่อง เดฟฟี่ก็ยังหลับอยู่ที่เดิมนะครับ สงสัยเมื่อคืนโดนไปเยอะ พอโจเซฟมาทำงานเขาก็ได้รับสายจากเดฟฟี่โทรมาขอความช่วยเหลือ เสียงของเธอดูหวาดกลัว จากนั้นเธอก็กรีดร้องออกมาและสายก็ตัดไป โจเซฟก็กลับมาดูที่ห้องและพบว่าเดฟฟี่ไปหวันเป็นที่เรียบร้อยโทนี่บอกให้โจเซฟเอาเรื่องนี้ไปบอกกับผู้ใหญ่แต่โจเซฟมันกลัวจะโดนความผิดไปด้วยนะครับเพราะมันอยู่กับเธอเป็นคนสุดท้ายมันเลยขอให้โทนี่ปิดเรื่องนี้ไว้และช่วยกันทำลายหลักฐานด้วยความเป็นเพื่อนโทนี่มันก็ยอมแต่เขาหารู้ไหมว่าระหว่างที่ทำลายหลักฐานอยู่ไอ้โจเซฟมันแอบเอาปากกาและซองบุหรี่ของเขามาทิ้งไว้ในห้องมันกะจะโยนความผิดให้โทนี่นะครับไอ้หมอนี่มันเลวจัดๆใกล้ๆกับศพของเดฟฟี่มันก็มีนิ้วมือวางเอาไว้เหมือนคดีของเจโชเดโจเซฟมันเลยรีบมาเร่งเจ้าหน้าที่ให้รีบหาลายนิ้วมือจากหลักฐานและเขาก็พบว่าเป็นของชายคนหนึ่งโจเซฟมันเลยรีบไปหาชายคนนั้นทันทีซึ่งชายคนนี้ก็เป็นช่างรับเจาะร่างกายนะครับที่พวกชอบความเจ็บปวดมาใช้บริการเหมือนบริษัทรับทรมานดีๆนี่เองโจเซฟบอกไอเจโชมันไปหวันแล้วหลักฐานมันบ่งบอกว่ามีลายนิ้วมือเองอยู่ด้วยรู้อะไรรีบบอกมาให้หมดช่างมันเลยบอกว่าเจโชขโมยกล่องไปจนโดนเจ้าของตามเก็บโดยเขามีชื่อว่าเอนจิเนียร์ ช่างบอกอย่าไปล้อเล่นกับไอหมอนี่นะเดี๋ยวจะได้ตามเจโชไป ก่อนจะกลับโจเซฟมันก็ได้เห็นภาพหลอนรอยสักที่หลังของช่างเป็นไวเออร์ twin นะครับจากนั้นมันก็มาหาข้อมูลต่อจากสายของมันเบอร์นี่ไอหมอนี่มันหาทุกอย่างให้โจเซฟเลยนะครับเหล้ายาผู้หญิงแต่เบอร์นี่มันก็ไม่กล้าพูดถึงเรื่องเอนจิเนียร์โจเซฟมันเลยกระทืบไปหนึ่งชุดเบอร์นี่มันถึงจะยอมพูดมันบอกเพื่อนของมันเทอร์รี่เคยพาสาวที่เคยทำงานกับเอนจิเนียร์นี่ไปแต่งงานด้วยแต่จากนั้นไม่นานสาวคนนั้นก็เหลือแต่หัวและเขาก็ได้คำเตือนเหมือนกับนาย ในร้านอาหารก็มีเด็กเอาวิดีโอมาให้โจเซฟพอเขาเปิดดูมันก็เป็นคลิปของไอ้เบอร์นี่โดนกระทืบจนตายนะครับโดยชายไร้หน้า แถมมันยังทิ้งนิ้วไว้ให้โจเซฟอีกต่างหากพอเขาเอาวิดีโอไปเปิดให้หัวหน้าดูวิดีโอมันก็เปิดไม่ได้ซะอย่างนั้นนะครับหัวหน้าเลยคิดว่าโจเซฟหลอนยาและไล่ให้เขาไปหาจิตแพทย์โจเซฟก็มาหาจิตแพทย์ตามคำแนะนำทั้งสองก็คุยกันได้ไม่นานโจเซฟก็กลับมาทำงานต่อและเขาก็เห็นภาพหลอนอีกครั้ง ตำรวจก็เจอว่าเบอร์นี่เป็นศพตามที่โจเซฟบอกในวิดีโอ และมันก็มีนิ้วอยู่ในเก๊ะแบบที่เขาบอกเดะ แถมในมือถือไอ้เบอร์นี่ยังมีข้อความทิ้งไว้เป็นของเทอร์รี่เขาบอกว่าเขาได้ติดต่อคนที่รู้เรื่องเอนจิเนียร์ไว้ให้แล้วโจเซฟก็รีบมุ่งไปทันทีแต่สิ่งที่เขาเจอก็คือส้นตีนโจเซฟโดนลุมกระทืบแต่เขาก็ได้ข้อมูลมาว่าเด็กที่เขาตามหามันเป็นเกมที่เอนจิเนียร์วางไว้ให้เขาเล่นโจเซฟเลยขอให้โทนี่พาเขาไปหาหมอจิตเวชจากนั้นเขาก็เล่าสิ่งที่เจอให้หมอฟัง หมอบอกเคยมีเคสแบบคุณคนหนึ่งเขาสืบเรื่องเอนจิเนียร์นี่แหละแต่สักพักเขาก็พูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติและปีศาจจากนรกในวันสุดท้ายเขาก็เอาปืนยิงกรอกปากตัวเองตาย พอกลับมาที่บ้านโจเซฟก็หลับแต่มันก็มีคนโทรมาหาเมียของเขาบอกว่ามีคนไปเยี่ยมแม่ของโจเซฟที่บ้านพักคนชราซึ่งลงชื่อว่าเอนจิเนียร์ โจเซฟเลยรีบบึ่งไปหาพ่อแม่ด้วยความเป็นห่วง ระหว่างทางเขาก็เจอกับภาพหลอนต่างๆนะครับแต่โจเซฟมันก็ใจแข็งเดินต่อไป พอเข้ามาเจอพ่อแม่เราก็จะได้เห็นว่าพ่อของโจเซฟเป็นผู้ป่วยติดเตียง แม่ของเขาก็พูดซ้ำๆว่าทำไมถึงทิ้งพวกเราไว้ที่นี่ จากนั้นโจเซฟมันก็ได้ยินเสียงของเด็กอีกครั้ง และมันก็กลับมาที่ห้องเด็กห้องเดิมเหมือนตอนต้นเรื่อง จากนั้นมันก็ได้ยินเสียงพ่อแม่กรีดร้องและมีเลือดไหลออกมาจากประตู เสร็จแล้วมันก็สะดุ้งตื่น จากนั้นเหตุการณ์ก็วนลูปเดิม มีสายเข้าและบอก engineer ไปเยี่ยมพ่อแม่ของเขา แต่รอบนี้พ่อแม่ของเขาไม่ได้อยู่นะครับ เหลือไว้แค่เตียงเปื้อนเลือดพร้อมกับกล่องของขวัญ ซึ่งด้านในมีนิ้วทิ้งไว้สองนิ้วพร้อมกับจดหมายที่บอกที่อยู่ โจเซฟก็จะมุ่งตรงไปทันที แต่โทนี่ก็บอกหัวหน้าต้องการเจอตัวนายซะก่อน เหมือนว่าโจเซฟมันจะรู้ว่าจะโดนอะไรนะครับ เพราะทุกศพที่ตายล้วนมีมันเกี่ยวข้องอยู่ด้วย มันเลยซัดหน้าโทนี่เป็นหนึ่งหมัดพร้อมกับบอกว่าจะไปแก้ไขเรื่องนี้เอง พอมาถึงตามที่อยู่โจเซฟมันก็เห็นว่าโทนี่โดนทรมานอยู่ที่ตึกตรงข้ามโดยชายไร้หน้าคนเดิม จากนั้นมันก็มีสายเข้าเป็นสายของ engineer มันก็บอกเขาว่ารีบกลับบ้านซะ พอกลับมาที่บ้านโจเซฟก็พบว่าครอบครัวของเขาถูกมัดเอาไว้และเธอทั้งสองก็ไปหวันไปที่เรียบร้อย จากนั้นหมอก็โผล่มาและบอกกว่าทั้งสองจะตายเล่นเอาเหงือกแห้งเลยทีเดียว จากนั้นศพของเมียเขาก็บอกโกหกเราทำไม ลูกก็ฟื้นขึ้นมาเสริมว่าพ่อกลับบ้านมันแล้วเหรอ เมื่อไหร่พ่อจะกลับมาหาเรา โจเซฟก็ทำได้แค่ร้องไห้และสัมผัสไปที่ตัวลูกนะครับ แต่ด้วยความที่พวกเธอโดนแช่แข็ง แขนของลูกก็หักคามือของเขามาและตกแตกเป็นขนมทอดกรอบเลยทีเดียว จากนั้นทั้งสองก็แตกสลายไปต่อหน้าของโจเซฟ หมอมันก็หยิบนิ้วขึ้นมาแล้วบอกนี่เป็นนิ้วที่แปดแล้วนะขาดอีกแค่สองนิ้วเท่านั้น พร้อมกับบอกว่าตำรวจเจอศพของโทนี่แล้ว และในปากของโทนี่ก็มีนิ้วของนายอยู่ด้วย โจเซฟมันก็งงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับ พร้อมกับรู้ว่าไอ้หมอนี่แหละคือ engineer จากนั้น pinhead มันก็กลับคืนร่างเดิม มันก็บอกโจเซฟกลับบ้านซะ แล้วจะเข้าใจเรื่องทุกอย่างเอง โจเซฟมันก็ถือลูกซองจะตามมาเป่า pinhead แต่มันก็ดันกลับมาที่ห้องเดิมพร้อมกับเห็นว่ามีเด็กนั่งอยู่ ซึ่งเด็กคนนี้ก็คือโจเซฟในวัยเด็กนั่นเอง มันก็ตามตัวเองลงมาแล้วพบกับแม่ จากนั้นทั้งบ้านก็เกิดแรงสั่นสะเทือน ร่างเด็กของโจเซฟก็ค่อยๆหายไปเหลือไว้แค่แม่ถือมีดพยายามจะกระซวกเขา แม่ก็พูดซ้ำๆเหมือนเดิมว่าทำไมถึงทิ้งเราไว้ ทำไมถึงไม่ไปเยี่ยมเราเลย จากนั้นพ่อของโจเซฟก็กระโดดมาล็อกคอเขาไว้ โจเซฟก็โดนปาดไปหนึ่งแผล โจเซฟที่ไม่มีทางเลือกก็เป่าพ่อแม่กระเด็น ไปหวันคาที่ พอเขาเปิดประตูออกมาโจเซฟก็มาโผล่อีกที่แล้วเจอกับศพของเดฟี่ เธอก็กระโจนใส่เขาและกระซิบข้างหูว่าคุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ แต่โจเซฟมันก็ผลักเธอออกไป คนต่อไปที่โผล่มาก็คือโทนี่ เขาก็ตรงมาทำร้ายโจเซฟด้วยการปาไม้กางเขนปักขาไปหนึ่งที โจเซฟที่ทนไม่ไหวก็เป่าโทนี่ไปอีกคน จากนั้นเขาก็โผล่มาเจอเบอร์นี่ต่อ มันก็พยายามทำร้ายโจเซฟนะครับ และเช่นเคย พี่โจปืนโตก็เป่าไอ้เบอร์นี่กระเด็นออกจากรถ และเขาก็ได้ยินเสียงเด็กอีกครั้ง ซีโนไบก็ปรากฏตัวให้เขาเห็น จากนั้นพี่โจปืนโตก็มาโผล่ในห้องมืด และก็เจอกับตัวเองในวัยเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้พร้อมกับชายไร้หน้าก็โผล่ออกมา โจเซฟก็เอาปืนจ่อไปที่มัน จากนั้นมันก็ฉีกหน้าของตัวเองออกเผยโฉมหน้าที่แท้จริงของมันก็คือโจเซฟ ตอนนี้ในห้องมีโจเซฟทั้งหมด สาม คนเลยนะครับ จากนั้นมันก็มีโซ่มาตรึงโจเซฟตัวจริงเอาไว้ pinhead มันก็ตามออกมาแล้วบอกทำคนอื่นไว้เยอะโดนเองซะบ้างเป็นไงล่ะ แค่นี้ทำเป็นจำไม่ได้ และโจเซฟตอนเด็กก็โดนเชือดคอไก่ไปหวัน pinhead มันก็เริ่มทรมานโจเซฟตัวจริงนะครับ และบอกตอนนี้นิ้วทั้งสิบก็ครบแล้ว จากนั้นโจเซฟก็ตื่นขึ้นอีกครั้งพร้อมกับกล่องเหมือนตอนต้นเรื่อง ทุกอย่างมันก็ดูปกตินะครับ แต่พอมาทำงานโจเซฟมันก็ได้รับสายจากเดฟฟี่เหมือนเดิม พอรู้แบบนี้มันเลยตัดสินใจเอาปืนกรอกปากตัวเองซะ แต่มันก็ไม่ได้ตายดีนะครับ กลับมาตื่นที่เดิมอยู่ดี เหมือนว่าตอนนี้โจเซฟจะอยู่ใน loop แห่งการทรมานของเขาแล้ว และ Hellraiser ภาค ห้า ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับบิดเปิดผีภาค ห้า ภาคนี้ผมบอกเลยหาดูยากสุดๆเลยนะ พี่แกไม่มีทั้งซับไทยและภาคไทย ผมนี่ดูด้วยความลำบากสุดๆ ถ้ามีส่วนไหนที่ผมเข้าใจในเนื้อเรื่องผิดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมพยายามฟังและแปลให้ถึงที่สุดในความสามารถของผมแล้วมันได้แค่นี้จริงๆ สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนการสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ